จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้ มีของยั่ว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 มาฝากนะคะ นี่เนื่องจากว่าเราอยากกินของเปรี้ยวเนาะดูซีรีส์มันก็จะแบบอึนๆนิดนึงอะเนาะต้องหาอะไรมาแบบ แก้ง่วงนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเราจะอยู่สู้ มันไม่ได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้ซีรีส์มาใหม่เยอะเนาะเราก็ต้องจัดหน่อยค่ะอ่ะยั่วๆค่ะ แล้วก็อ่ะราดน้ำจิ้มฉ่ำๆไปเลยนะคะ โอ้ว้าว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  โอ้ จัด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 อันนี้ทำน้ำจิ้มไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ เราต้องรักษานิดนึงนะคะ ท้องของเราเนาะ <laughs> โอเค ราดฉ่ำๆแล้วนะคะ ใส่พริกไม่เยอะเนาะเพราะว่าแบบอยากกินเปรี้ยวๆไม่ได้อยากกินเผ็ดเนาะก็เลยจะใส่พริกไม่เยอะ อันนี้ก็ฉ่ำๆประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะยั่วๆเพื่อนๆก่อนนะคะ คือดีอ่ะ โอ้แซ่บ ตีสี่ก็สู้ไหวเนาะแบบนี้นะ ฉ่ำๆยั่วๆปะ ดี เผ็ด ไม่แน่ใจว่าแบบน้ำปลาหวานเราทำมาน้อยหรือเปล่าเนาะมันน้อยหรือว่าผลไม้เราเยอะไปอ่ะ ฉ่ำๆยั่วๆยั่วๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นแก้วขมิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงเบา ทำไมเขาชื่อมะม่วงเบาอ่ะเพราะว่าลูกเขาเล็กเหรอ น่าจะลูกเขาเล็กเนาะก็เลยแบบชื่อมะม่วงเบาเนาะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้คิดเองนะคะ <laughs> อ่ะ ยั่วช้ำๆไป แป้งม่วงดีมากเพื่อนๆ ส่วนสตรอเบอรี่นี่เป็นสตรอเบอรี่ไทยอะคะ น้องรสชาติน้องเขาก็จะมีอมเปรี้ยวนิดนึงเนาะแต่คือหลักๆเราอยากกินอมเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ ดีอะ อยากจะได้แบบช้อนจังเลยอะหยิบผิดหยิบส้อมมาเฉยเลย แล้วเราก็แบบว่าจะไม่ได้น้ำปลาหวานมาด้วยเนาะ <laughs> เอา ลองอุ๊ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเนาะอุ๊ยหล่น อุ๊ยแอบหล่น กลัวไม่ได้ยินเสียงเนาะเพราะว่า ไมค์อยู่ข้างล่าง เป็นไงเอ่ย ฉ่ำๆไป ดี มะม่วงก็หอมอะ หอมเปลือกเขาอะค่ะ หอมมากเลยอะ กินหมดจานนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วเนาะ แบบอิ่มแทนข้าวได้เลยอะ อร่อย อร่อยมาก เลย ช่วงนี้หน้าเขาเนาะเราก็ต้องรีบๆกินเนาะเดี๋ยวหมดหน้าแล้วหากินยากต้องไปซื้อสตรอเบอรี่นอก สตรอเบอรี่นอกก็แพงแพง อ่ะ แนะนำเลยค่ะ อร่อย very good very good เอ้ยไม่หล่น <laughs> ยังไงก็ ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ